HUAWEI nova สิบ Series รวมถึง ห้า จุดเด่นนะครับ ครบเครื่องเรื่องเซลฟี่ เพื่อสายคอนเทนต์ตัวจริงในทุกทริปเลยทีเดียวสำหรับมือถือรุ่นนี้ หลุดเบาะแส Motorola Genova นะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นกลางมีปากกา ทายา G Stylus คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปีหน้าเราคงได้เห็นกันกับแฟนๆ Moto รุ่นนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เรียกได้ว่าเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะครับ หลายๆแบรนด์ของโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เตรียมปล่อยของกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับ HUAWEI nova สิบ Series รุ่นใหม่ป้ายแดงนะครับ กับจุดเด่นที่เหมาะกับการใช้งานในการออกทริปที่ในสายคอนเทนต์น่ะต้องการถ่ายภาพสวยๆนะ อันแรกคือการใช้เซลฟี่ระดับแนวแนวหน้านะครับ ในเรื่องของกล้องที่เขาให้มาเนี่ยกล้องเลนส์หลักนะครับ เป็นแบบความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซล Dual Focus Selfie Camera นะครับ มีรองรับ Auto Focus นะครับ คิว พี ดี ช่วยจับความเร็วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Auto Focus มีเลนส์ Ultra Wide มุมกว้างนะครับ กว้างถึง หนึ่งร้อย องศา ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล Portrait Close Up Camera Optical Zoom สอง เท่า Digital Zoom ห้า เท่า เรียกได้ว่ากล้องหน้าเนี่ยคลองคลองไปเลยนะครับ เพราะว่าชัดแล้วก็ดีมากในส่วนของการที่เขาเน้นเนาะ ในส่วนของภาพเพิ่มเติมกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล อาร์ วาย วาย บี นะครับ Ultra Vision Camera ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ HUAWEI พัฒนาขึ้นมานะครับ ไอ เอส โอ สูงสุดถึง สี่ หน่วย สิบ ร้อย พันหมื่นแสน สี่แสนนะครับ ต่อการในใช้งานในที่แสงน้อยนะ ก็จะมีเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide Macro นะ สอง ล้านพิกเซลนะครับ จับภาพ Close Up ต่างๆ ยืนหนึ่งเรื่องของลูกเล่นวิดีโอครับ ตัวนี้ก็จะมีคอนเทนต์ลูกเล่นต่างๆ มาให้เวลาเราใช้ในการถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Front Dual View Video นะ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอให้มีสีสันมากยิ่งขึ้น พร้อมในเรื่องของการ Vlog นะครับ ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของมุมมองกล้องที่กว้างด้วยนะ แล้วเวลาถ่ายก็กันสั่นด้วยนะครับ มีโหมดต่างๆเข้ามาช่วยงาน ต่อไปพกพาง่ายแบตอึดนะครับ แอปพลิเคชันแน่นอุ่นใจตลอดทั้งทริปนะครับ อันนี้ก็เต็มที่เลยแต่จะเพลียตรงหัวเว่ยไม่มี Google นี่แหละครับ HUAWEI nova สิบ Pro เนี่ยสุดยอดสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหน้าชัด หกสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอต่างๆได้เป็นอย่างดี คราวนี้มาดูเพิ่มเติมเขามีในเรื่องของ HUAWEI nova สิบ ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ให้กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน แต่ในเรื่องของขนาดหน้าจอและลูกเล่นต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ สุดท้ายที่น้องเล็กคือ HUAWEI nova สิบ เอส อี ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังนะ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ขนาดหน้าจอก็กำลังดี แต่กล้องหน้าอาจจะไม่ได้เน้นเหมือนเท่ารุ่นพี่ก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทั้งสามรุ่นนี้ก็มีโปรโมชั่นระวางขายในประเทศไทยด้วย ในราคาเริ่มต้นเนี่ยรุ่นของ Pro นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนในรุ่นของ Nova สิบ เนี่ยตัวนี้เนี่ยครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย และในส่วนของ Nova สิบ เอส อี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจก็สามารถพรีออเดอร์ได้เพราะมีของแถมด้วยนะสำหรับแฟน Huawei เว็บไซต์เกษียณ Mobile หนึ่งใน tipster ชื่อดังนะครับ รวมถึง Evan Burst เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยภาพ render ของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Motorola รุ่นใหม่นะครับ ในรหัส codename Genova รหัส เอ็กซ์ ที สองสามหนึ่งห้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการระบุถึงสมาร์ทโฟนในตระกูล Edge Series โดยจะมาพร้อมกับปากกา Stylus ซึ่งมีเฉพาะในสหรัฐอเมริกาทั้งเวอร์ชัน สี่จี และ ห้าจี ด้วย ซึ่งจะมีการเปิดตัวในปีหน้านะสำหรับตัวสเปคทั่วไปของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM หก กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก และสีเครื่องก็จะมีสี Blackberry นะครับ สี Crystal Gray นะ ส่วนรายละเอียดยังคงปริศนาอยู่นะครับ จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยคาดการณ์ว่า Motorola Genova ตัวนี้นะครับ จะเป็นสืบทอดจากตัว Motorola G Stylus สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ G Stylus ห้าจี สองพันยี่สิบสอง ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ Motorola Genova รวมถึง Motorola G Stylus Series นั้นนับถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่มีปากกาเพียงไม่กี่รุ่นในตลาดนะครับและจะเป็นรุ่นเดียวของ Mid Range ด้วยที่มีในปัจจุบันนี้ จึงเป็นไปได้ว่าตัวเลือกของลูกค้าอาจจะชอบนะครับ มือถือมีปากกาในราคาสบายกระเป๋าอะเพราะว่าถ้าเป็น Note Series หรือ S Series นั้นค่อนข้างจะราคาโดดไปไกลพอสมควรนะครับ ใดๆก็ตามถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย